สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้าน BoboRadioShop แล้วนะครับ คลิปนี้ เราจะมา โปรแกรมช่อง MOTOROLA XTS 5000 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว MODEL 3 นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ MODEL 3 ก็จะมีปุ่มเต็มแบบนี้เลยนะครับ อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมครับ มีสายโปรแกรมแล้วก็มีตัวแปลง นะครับ ตัวแปลงตัวนี้นะครับ RS232 เป็น USB นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนี้กันต่อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วิธีการก็เหมือนเดิมครับง่ายๆเหมือนเดิมแล้วก็ใส่ ตรงนี้เข้าไปนะครับ นี่นะครับ ใส่ตรงนี้เข้าไป แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็เสียบเข้าไปในคอมนะครับ เสียบไปในคอมแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่อง นี่ครับ เปิดเครื่องวิทยุ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในคอมต่อนะครับ มาต่อกันในคอมพิวเตอร์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้เราก็มา โหลดไฟล์เหมือนเดิมนะครับ วิธีการก็ จะมีลิงก์ให้โหลดเหมือนเดิมครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สั่งซื้อสายจากทางร้านเราก็จะมีลิงก์ให้โหลดเหมือนเดิมนะครับผม วิธีการก็เหมือนเดิมครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลย แล้วก็ แตกไฟล์เหมือนเดิมนะครับ แต่ คลิปนี้จะข้ามขั้นตอนการดาวน์โหลดนะครับ เพราะว่าไฟล์มีขนาดที่ใหญ่มากนะครับ500 กว่าเมกนะครับนี่นะครับ เราจะข้ามขั้นตอนการดาวน์โหลดไปครับ เหมือนแบบว่าเราดาวน์โหลดมาแล้ว ทีนี้เราก็มาเปิดตรงไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับ เรามาเซฟไว้ที่ไดรฟ์ D เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ มาตรงนี้เลยแล้วก็มาคลิกขวานะครับ คลิกขวา แล้วก็มาแยกไฟล์ลงที่นี่นะครับ หรือว่า extract here นะครับ กด รหัสผ่านนะครับ ใส่เข้าไป อันนี้ก็แตกไฟล์ครับ แตกไฟล์เรียบร้อยนะครับ รอสักเล็กน้อยนะครับผม แตกไฟล์ก็อาจใช้เวลานานนิดนึงนะครับ เพราะว่าไฟล์มีขนาดใหญ่นะครับ กดมาที่โฟลเดอร์ได้เลยครับ ลงไดรเวอร์ก่อนเหมือนเดิมนะครับ กด Setup ครับ กด Setup แล้วก็ Install เลยครับ ตัวนี้เป็นไดรเวอร์สายโปรแกรมนะครับ เป็นไดรเวอร์ตัวสายโปรแกรมเฉยๆนะครับ นี่คือเรียบร้อยครับ แล้วก็ มาที่โฟลเดอร์ที่ 2 นะครับ RS2 เป็นตัว XTS 5000 นะครับ กด Setup เหมือนเดิมนะครับ Setup เหมือนเดิมแล้วก็กด Next Next ไปเรื่อยๆนะครับ Next ไปเรื่อยๆครับผม อันนี้จะใช้เวลาติดตั้งที่นานพอสมควรนะครับ ใช้เวลาติดตั้งนานพอสมควรเพราะว่าไฟล์มีขนาดใหญ่นะครับ ไฟล์มีขนาดใหญ่มากนะครับ ตอนนี้ เราก็ติดตั้งครับ อันนี้คือติดตั้งไปแล้วเราก็กด modify ก็ได้ครับง่ายๆนะครับ กดไปเลยครับ รอสักเล็กน้อยครับติดตั้งก็จะยาวนานนิดนึงนะครับ ใช้เวลาเพราะว่าไฟล์มีขนาดที่ใหญ่พอสมควรครับ ไฟล์มีขนาดที่ใหญ่พอสมควรนะครับ ตัวนี้ ใช้เวลานิดนึงนะครับ ติดตั้งเสร็จปุ๊บก็ จะสามารถใช้งานได้เลยนะครับ รอสักนิด รอสักนิด นี่ครับ กด yes ไปครับ ใช้เวลาหน่อยนะครับ เพราะว่าไฟล์ใหญ่มากนะตัวนี้ 500 กว่า 500 กว่าเมกเลยนะครับ ติดตั้งทุกอย่างให้เสร็จสิ้นนะครับ ตั้งทุกอย่างให้เสร็จสิ้นเลย ใช้เวลานานครับ อันนี้ก็เลยข้ามขั้นตอนการดาวน์โหลดไปนะครับ เพราะว่าถ้ารวมขั้นตอนการดาวน์โหลดด้วยน่าจะใช้เวลานาน เพราะว่าไฟล์มีขนาดใหญ่นะครับ นี่คือเรามีอยู่ในฮาร์ดดิสก์อยู่แล้วไม่ต้องโหลดมานะครับ รอสักครู่นะครับ ใช้เวลานานเพราะว่าไฟล์มีขนาดใหญ่อย่างที่แจ้งไปนะครับ XTS 5000 ใช้ได้ทุกโมเดลนะครับ 1 2 3 ได้หมดนะครับ ตัวนี้ จะรองรับแบบ ทุกตัวเลยครับ XTS 5000 นะครับ ตัวนี้จะใช้งานได้หมดเลยนะครับ ระหว่างนี้ก็รอสักนิดนึงนะครับ พอดีติดตั้งไปแล้ว แต่ทีนี้จะทำคลิปก็เลยทำให้ดูว่าต้องติดตั้งอะไรแบบไหนนะครับ เผื่อลูกค้าท่านใดที่ ทำไปแล้วนำไปแล้วใช้ไม่ได้หรือว่าติดตั้งไม่ได้ก็ดูคลิปแล้วก็สามารถ ติดตั้งได้เลยนะครับ ตัวนี้ จะเป็นลงโปรแกรม astro 25 นะครับ Portable CPS นะครับ ตัวนี้ จะเป็นตัว CPS ของ XTS 5000 แล้วก็ XTS 2500 ครับ ตัวนี้จะใช้ได้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้คือขออนุญาตปิดไปแล้วกันนะครับ จะได้ง่ายเนาะ ถือว่าเราลงไปแล้ว นะครับ เดี๋ยวรอสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเราลงโปรแกรมทุกอย่างหมดแล้ว อันนี้คือทำให้ดูว่าลงอะไรแบบไหนนะครับ อันนี้เรากดยกเลิกนะครับ เพราะว่าเราลงไปแล้วนะ อันนี้กด no นะครับ ไม่ต้องรีเซ็ตนะครับ ทีนี้เราก็มาดู เดี๋ยวให้ดูตัวโปรแกรม ตัว Windows ก่อนนะครับ เราก็มา PC เครื่องนี้ครับ แล้วก็มาที่ คุณสมบัตินะครับ คุณสมบัติผม แล้วก็มาดูที่ตัวระบบนะครับ ตัวระบบ Windows 11 Pro 25H2 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดเลยนะครับ 25H2 นะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนลำดับต่อมาเราก็มาดู Device Manager นะครับ Device Manager ก็คือตัว ดูว่าคอมพิวเตอร์เห็นสายหรือยังนะครับ ปกติไฟล์รุ่นใหม่ๆ คือเราจะมีสคริปต์ให้เลย เราแค่คลิกเดียวก็จะขึ้นเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคอมพอร์ต COM 2นะครับ พอร์ต COM 2คือไม่ต้องไปคลิกอะไรวุ่นวายนะครับ ตัวรุ่นใหม่ก็จะมีเป็นไฟล์ ให้เลยนะครับ เป็นไฟล์ตัวนี้ให้เลย ทีนี้เราก็มาต่อกันเลยนะครับ ตัวโปรแกรมคือตัวนี้นะครับไปครับ แล้วก็รอสักเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ แล้วก็มาที่ไฟล์ครับ แล้วก็ read device นะครับ มาที่ COM 2นะครับ เมื่อกี้เราอยู่ COM 2นะครับ แล้วก็เข้าที่ COM 2นะครับ กดโอเคครับ นี่ครับ ก็รอดูอ่านนะครับ รอดู ที่จริงตัวโปรแกรมก็จะ บอกว่า this radio not support นะครับ ตัวนี้ไม่ support นะครับ ไม่ support ก็คืออ่านไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็มีวิธีแก้ครับ เรารันผ่าน VM อีกทีหนึ่งนะครับ โปรแกรม VM ก็คือจำลอง Windows XP ใน Windows 11 อีกทีหนึ่งนะครับผม นี่ครับ เราจะมี Windows ตัวนี้ ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ซึ่งจะทำให้ ใช้งานอ่านตัว code path ของ XTS 5000 ได้นะครับ โดยที่แบบไม่ต้องลง Windows ใหม่นะครับ เพราะว่ามันเป็น โปรแกรมจำลองขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ จะได้สะดวกต่อลูกค้าท่านใดที่ต้องการใช้แบบภายใน Windows 10 หรือ 11 นะครับ ตอนนี้จะใช้ Windows XP นะครับ ซึ่งตัวโปรแกรมจะ support Windows XP นะครับ ถ้าเป็น Windows อื่น ก็จะทำงานไม่แบบ 100% นะครับ ก็เลยต้องแก้ปัญหาด้วยการ รันผ่านระบบ VM นะครับ ตอนนี้เราก็รันขึ้นมา อาจใช้เวลาสักเล็กน้อยนะครับ ใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับผมนี่ครับอันนี้ Windows 11 นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น Windows XP นะครับ เราก็มาต่อตัวนี้เข้าไปเลยนี่ครับ ต่อตัว USB เข้าไปในเครื่องนะครับ USB เข้าไปในเครื่องเลย ทีนี้เราก็มาเช็คดูครับ My Computer Manage ครับ แล้วก็ Device Manager นะครับ Device Manager แล้วก็มาดูตรงนี้จะเป็นคอม1นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นคอม1ตัวโปรแกรมเราจะลงไว้แล้วนะครับ เราลงไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ตัวโปรแกรม CBS เราลงไว้เรียบร้อยนะครับ เราก็มากดที่ไฟล์ได้เลยครับ กดที่ไฟล์นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ โปรแกรมก็จะโหลดนิดนึงนะครับ นี่ครับ โหลดแป๊บหนึ่ง รอแป๊บนะครับ นี่ครับ ready ครับ พร้อมแล้ว กดที่ไฟล์ read device ครับ แล้วก็มาที่คอม1นะครับ คอม1ครับ นี่นะครับ มาที่คอม1แล้วก็กดโอเคครับ โอเค แล้วก็ดูรอดูตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นนะครับ รอดูนะครับ นี่ก็จะมี program mode เห็นไหมครับ program mode ตรงนี้ก็จะขึ้นนะครับ program mode ระหว่างนี้หน้าจอคอมพิวเตอร์ก็จะอ่านไปเรื่อยๆนะครับอาจใช้เวลานานนะครับ ปกติจะไม่นานแต่ว่านี่คือเป็นผ่าน VM ผ่านระบบหลายอย่าง ก็เลยอาจจะทำให้นานสักนิดนึงนะครับ ตัวนี้ จะทำให้นานสักนิดนึงครับผม นี่ครับ อาจใช้เวลาสักเล็กน้อยนะครับ ประมาณนี้เลย ใช้เวลาหน่อยนะครับนี่ตัวนี้ก็ยังอยู่ program mode อยู่นะครับ อยู่ที่ program mode นะครับ ตัวนี้ รอหน่อยนะครับใช้เวลาอ่านสักนิดหนึ่งครับ ใช้เวลาอ่านสักนิดหนึ่งตัวนี้ เพราะว่ามันไม่ใช่โปรแกรมแบบโดยตรงมันผ่าน ระบบ VM ระบบจำลองนะครับ อาจจะใช้เวลา ในการอ่านสักเล็กน้อย เพราะว่าต้องแปลงสัญญาณหลายทีครับ ตัวนี้ แต่ข้อดีคือสะดวกนะครับนี่ครับ ตอนนี้หน้าจอมาแล้ว ตรงนี้ก็จะกลับมานะครับ นี่นะครับ กลับมาแบบนี้เลยตัววิทยุก็จะขึ้นหน้าปกติมาแล้วนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวรอตัวโปรแกรมอ่าน Database นะครับ อ่านไฟล์ทุกอย่างก่อนนะครับ เราก็รอสักเล็กน้อย ไม่นานเกินรอครับ อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ แต่ว่า คุ้มค่าแน่นอนเราโปรแกรมเองได้เราทำเองได้นะครับ ตัวนี้ รอหน่อยนะครับ ตอนนี้โปรแกรมกำลังอ่านอยู่ใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ ส่วนใหญ่ที่เราจะสอนกันก็จะเป็นโปรแกรมความถี่นะครับ หลักๆ คือโปรแกรมช่วงความถี่ โปรแกรมช่วงความถี่ แล้วก็ เปลี่ยนปุ่มกดประมาณนี้ครับ หลักๆที่เราจะใช้กันนะครับ ส่วนอื่นๆเราก็จะไม่สอนเหมือนเดิมนะครับ ไม่ขอสอนเหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับ เรามาแล้ว วิธีการ ก็คือถ้าให้แนะนำจริงก็กด save ก่อนเลยครับ พอหน้าจอนี้ขึ้นมาก็ไฟล์ครับ Save As ครับ แล้วก็เอาไปเซฟไว้ในที่อื่นนะครับ เรา test ก็ได้ เอาพิมพ์ว่าโอเคก็ได้นะครับนี่เราพิมพ์ว่าโอเคหมายถึงว่าเซฟไว้ เซฟไว้ในกรณีไหน ในกรณีที่เรา โปรแกรมแล้วเราทำผิดพลาด หรือว่าโปรแกรมแล้วใช้งานไม่ได้นะครับ ซึ่งอันนี้สำคัญมาก ถ้าเราไม่เซฟไว้ เราก็ไม่รู้จะเอาไฟล์ที่ไหนมานะครับ จึงแนะนำให้เซฟไฟล์ไว้ก่อนนะครับ เซฟไฟล์ไว้ก่อน ก่อนที่จะแก้ไขอย่างอื่นนะครับ ทีนี้เราก็มาดูตรง Radio Config นะครับ นี่มาดูหลาย ๆ เมนูเนาะ นี่ครับ ก็มีเมนูเยอะแยะเลยครับ ส่วนใหญ่ก็จะมี Control นี่ครับ ที่เราให้ดูก็มี Control ตัวนี้นะครับ Button นี่ครับ ตรงนี้เราให้แก้เป็นแค่ตรงนี้ก็พอแล้วครับ นี่เป็น1 dot เราจะทำเป็นอะไร เราจะทำเป็นโซน up โซน down หรือว่าเป็นคำสั่งอื่นๆ ก็มีหลายคำสั่งมีเยอะมากนะครับ ไม่สามารถบอกได้หมดนะครับ ตรงนี้ เยอะจริง ๆ ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็ แก้ได้หมดครับ ตรงนี้เราก็แก้ได้หมดเลย แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับ อธิบายไปคงไม่หมดนะครับ มันเยอะมาก ประมาณนี้หลักๆ ก็เราก็จะแก้แค่ตรงนี้นะครับ หลักๆ อย่างอื่นก็ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนเดี๋ยวมีปัญหาได้นะครับ แล้วก็หลักๆที่เราใช้กันคือโซนครับ โซน Channel นี้นะครับ เราก็มาที่โซน1ก่อนนะครับ คลิกมาที่โซน1นะครับ นี่ก็จะมี Channel ขึ้นมานะครับ นี่ Channel ขึ้นมา เราจะเปลี่ยน Channel ที่3 Channel Name คือ Channel ที่จะมาโชว์เวลา อยู่หน้าเครื่องอะครับ อยู่หน้าเครื่องมันจะโชว์ขึ้นแบบนี้เลยนี่ครับ เราจะแก้ให้ดูช่องที่3นะครับ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนความถี่ได้เลยครับ เปลี่ยนเป็น 145.500 แบบนี้ครับ นี่ แล้วก็มาเปลี่ยนอีกช่องหนึ่งเป็น อันนี้ช่องที่3นะครับ นี่ 145.500 นี่ครับ แบบนี้ ส่วนการเข้าโทนอะไรต่างๆ เราก็ไม่ต้องเข้าก็ได้ครับ นี่มันจะมีโทนให้เลือกอยู่ แต่อันนี้เราไม่เอานะครับ เราไม่ได้เปลี่ยนโทนนะครับ ก็จะประมาณนี้คร่าวๆครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ค่าพวกนี้ก็ทั่วๆไปครับ เอาแบบสอนแบบง่ายๆแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ คร่าวๆที่เราใช้กันก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนใหญ่ ไม่ได้ใช้อะไรมากมายนะครับ ส่วนวิธีการทำแบบเพิ่มกำลังส่งตรงนั้นตรงนี้อย่างนี้ ผมขอไม่แนะนำเพราะว่าถ้าทำไม่เป็นจริงๆเครื่องอาจจะพังได้นะครับ เครื่องอาจจะพังได้เลยนะครับผม ทีนี้เราเมมไปแล้วช่องที่ 3 เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ทีนี้ต่อไปเราก็จะมาเขียนโปรแกรมนะครับ เราจะมาเขียนโปรแกรมนะครับ เขียนโปรแกรมก็คือ จะ ทำให้โปรแกรมที่เราแก้ไปนะครับ ไปอยู่ในคอมพิวเตอร์ไปจากคอมพิวเตอร์ไปอยู่ในเครื่องนะครับ วิธีการก็กดตรงนี้เลยครับ Write device นะครับ กด write device กดเลยครับ นี่ครับ ประมาณนี้ รอสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวรอตรงนี้ก็จะขึ้นเป็น program mode เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็น program mode นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็น program mode เลยนะครับ นี่ program mode รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งก็จะขึ้นแบบ เป็นหน้าจอปกตินะครับ อาจจะใช้เวลาหน่อย ปกติถ้าเป็น Windows ธรรมดา XP ธรรมดาก็จะไม่ช้าแบบนี้นะครับ จะเร็วกว่านี้ แต่ว่าตัวนี้เป็นผ่านระบบ VM นะครับ ก็อาจจะใช้เวลาสักเล็กน้อย แต่ก็ไม่นานเกินรอครับ ไม่นานเกินรอนะครับ ตัวนี้ ใช้งานได้แน่นอนนะครับ นี่ดู ตอนนี้ยังเป็น program mode นะครับ ตัวหน้าจอก็จะขึ้น นาฬิกาทรายนะครับ ตัวหน้าจอก็จะขึ้นนาฬิกาทราย ใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็จะขึ้น program mode ไปเรื่อยๆ จนกว่าทุกอย่างจะโอเคนะครับ นี่หน้าจอกลับมาเห็นไหมครับ CH3 ตรงนี้ก็จะเป็น ไว้ success นะครับ ก็กดโอเคไปเลยครับ ก็จะประมาณนี้เลยนี่นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับ วิธีการโปรแกรมก็ง่ายๆ แบบนี้เลยนะครับ วิธีการโปรแกรมก็ประมาณนี้เลยครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจชุดสายโปรแกรม MOTOROLA XTS 5000 หรือว่าเป็นรุ่นอื่นๆนะครับ หรือว่าจะส่งเครื่องมาโปรแกรมก็ได้นะครับ จะส่งเครื่องมาโปรแกรมก็ได้นะครับ หรือว่าสนใจ อื่นๆ สินค้าตัวไหนก็แอดไลน์มาได้ที่ LINE @BoboRadioShop นะครับ BoboRadioShop นะครับ หรือว่าจะสนใจสั่งซื้อชุดสายโปรแกรมผ่านแพลตฟอร์ม ก็จะมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ แต่ว่าราคาก็จะ แพงกว่าปกติหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องมีค่าคอมค่าอะไรด้วย แต่ว่าถ้าสั่งตรงจากร้านเอง ก็จะมีราคาที่ถูกกว่าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ